มันได้ดั่งใจดีครับ คือมันดึงมานิ่งนิ่งมากเลย แล้วก็ขับไป smooth smooth ดีครับ ถือว่าดีใช้ดีมาก
มันเนียนขึ้น เนียนดี เปิด มาเร็วกว่าเดิม เนียนดีกว่าเดิม สุดยอดมากครับ
นิ่มขึ้น ขับง่ายขึ้น และโซ่ไม่ดังเวลาขับไกลๆสบายครับผม ยิ่งได้มาขับในสนาม ยิ่ง smooth เลยครับผมเวลาเติมออกจากโค้ง change เกียร์ บิดออกไปอย่างนี้ครับ รู้สึกดีมากเลยครับผม
กับเราสนุกสนุกนะครับ เรามีของที่ระลึกแจกให้
นี่บอกครับ
หนึ่ง ครูรอแล
คร้
ว คั
บุ
ณครูเราฟิตมากบอกอากาศดีนะครับ
อ่ะ นี่ครับ ขอบคุณครับ
แล้วเราก็จะรอเข้าช่วงของมันใช่ไหม
โทษนะครับรูปหล่อ
อ่ะมึงหยุดแล้วใช่ไหมพี่กบอ่ะ
One two two one two
ที่เห็นไม่เนาะ
two one two
เนี่ยเป็น
two.
ครับ ตัวนี้ก็เป็นโซ่ ห้าศูนย์ อี อาร์ วี สาม นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสนามแข่งนะครับ ตัวนี้ใช้ X-Link นะครับ ที่เป็นเทคโนโลยีของ ดี ไอ ดี นะครับ ตัวนี้จะสามารถนะครับกักเก็บน้ำมันได้ดีนะครับ แล้วก็ให้ตัวได้ดีทำให้สมรรถนะของรถเนี่ยใช้ได้อย่างเต็มที่นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยสามารถดูตัวอย่างได้จาก ตัวอย่างที่เรามีในส่วนของเรานำภาพตัดนะครับของโซ่ของเราเนี่ยมาตัดในส่วนของหน้าตัดให้ดูนะครับ ให้ดูเห็นถึงภาพ X-Link ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มันคุณลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีตัวนี้นะครับ ดี ดี ของเราพัฒนาได้ถึง ไปถึง MotoGP นะครับ ก็สามารถหาซื้อแล้วก็ทดลองใช้กันได้ครับผม